สวัสดีครับ อันนี้จะมาซ่อมฐานโมเดลแตกร้าวนะ แตกร้าวลักษณะอย่างนี้ นี่ มีรอยร้าว แตกร้าวด้วย UV resin นะ อันนี้เก็บก่อน ปุ๊บ โมเดลวิกกี้ของอสึกะของค่ายอาร์เตอร์ อีวา 2.0 นี่จะแตกร้าววันนี้ เป็นแกนเหล็ก นี่ใช้เป็นแกนเหล็ก แกนเหล็กเสียบนะ วิธีซ่อมเราจะใช้แสง UV กับเรซิน UV เรซิน UV นะเรซิน UV นี้ใช้มาหนึ่งหยดไม่เยอะนะ การซ่อมก็เราก็ตั้งฐานนี้ปุ๊บตั้งนี้ แล้วก็นี่แล้วก็หยด UV เรซิน UV เรซินสักหนึ่งหยดนี่หยดนิดเดียวพอ หยดแล้วเกียร์ เกียร์ เกียร์ แล้วก็ทำมันโอเค นี่ เราหยดเสร็จแล้วจะได้แบบนี้ เป็นคราบนิดๆไม่เป็นไร เอาแสง UV จอ 1-2 นาที จอไปเรื่อยๆจอไปตัดคลิป หลังเราจะฉาย UV ไปประมาณ 2-3 นาทีนะ จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ นี่เหมือนมีอะไรเคลือบเลย เป็นยูซินรีวีทำให้แข็งแบบใส นี่แต่งแบบนี้เนียนๆนี่ไม่สังเกต นี่จะเป็นรอยร้าวอยู่ เราเชื่อมจากด้านหลังพอ นี่ โอเค แบบนี้ นี่แข็งแรงทนทน นี่ ปุ๊บ นี่เราเพิ่งซ่อมฐานไปเมื่อกี้นี้เนี่ย นี่ยัง นี่ สวยๆ นะครับ เนี่ยซ่อมเสร็จแล้ว ของเก่าตรงนี้ ตรงเนี้ย จะแตกแล้ว ตั้งปุ๊บมันจะตกทันทีเลย เนี่ยโชคดีมันมีเศษเก่าอยู่ แล้วก็เคลือบเลย ไม่แตกมากเลย เคลือบกันแตกกันร้าวอนาคต อันนี้ เนี่ย ไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับเนี่ยเอาไปปรับแก้ไขการ DIY แต่ละคนนะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ครับ ไงก็ขอขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ สวยสวย